และก็ถ้วยรองใบมีด ใบกำบังนี่รุ่นนี้จะสามารถแยกได้นะครับ สามารถปลดได้ แต่อันนี้เขาใส่มา อันนี้เป็นปลอกสำหรับกันใบมีด อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกมาตรฐานสูงๆของยุโรปเขาเลย เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็เครื่องยนต์รุ่นนี้เวลาท่านซื้อสิ่งที่ท่านจะต้องได้ก็ตามนี้เลย แต่มากมายมากกว่านั้น เวลาท่านจะเช็คของที่มันหลีกหนีกันไม่ได้เลยคือเช็ค Serial Number อันนี้คือจุดไคลแม็กซ์ตามผมมาดูตรงนี้นะครับ คือ Serial Number 20250801462 พอท่านได้เลข Serial Number ท่านมาดูด้านนี้ มันจะเขียนอยู่ที่ตัวหางเลยครับ Serial Number 20250801462 เลขที่ตัวกล่องกับเลขที่ตัวสินค้าตัวเครื่องจะต้องตรงกัน ท่านจะเช็คว่าเป็นของแท้ได้ ในส่วนของสเปค มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นที่มีขายเดิม 541 RS บ้าง เครื่องรุ่นนี้เนี่ยอันดับแรกเลย เขาเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ 2 จังหวะตัวเนี้ยรุ่นเก่าลูกสูบเขาจะอยู่ประมาณ 42 ซีซี แต่รุ่นนี้พัฒนาขึ้นมา 50.6 ซีซี ผมมาไล่ที่สเปคให้ท่านลูกค้าได้รู้ก่อน ลูกสูบอยู่ที่ 5.6 ซีซี แรงม้าอยู่ที่ 3.1 แรง